สวัสดีครับท่านคณาจารย์มหาวิทยาลัยรังสิตนักศึกษาและ มหาวิทยาลัยในเครือข่ายคุณภาพสากลนะครับนับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาพบกันอีกนะครับแล้วก็ในโอกาสนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอก็เป็นสิ่งละอันพันละน้อยแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับการประกันคุณภาพการศึกษาในแง่ของการส่งเสริมและพัฒนาให้นักศึกษามีคุณภาพนะครับและพบกับผมดร.อัจศรีหาอภัยในการนำสู่ประเด็นและสาระสำหรับในปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนที่สุดครับในเรื่องของการนำเสนอเอ่อเรื่องของการประกันคุณภาพนั้นเราคงจะต้องมีในเรื่องของปัจจัยการวัดความสำเร็จของการศึกษาหรือมี factor หรือมีเนื้อหาสาระที่จะบ่งบอกถึงการศึกษาในวันนี้ซึ่งเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้สู่คุณภาพและความสำเร็จซึ่งจะส่งผลต่อการส่งเสริมการศึกษา เรามักจะจำตลอดเวลาและเรามักจะจำกันได้นะครับว่าในอดีตนั้น เวลาเราพูดถึงการประกันคุณภาพการศึกษาเราก็จะเน้นให้นักศึกษาและก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในกระบวนการการศึกษารู้จักในกระบวนการ พี ดี ซี เอ Plan Do Check Action เราก็พูดกันมาเรื่อยๆเพราะนั่นคือกระบวนการบริหารจัดการที่ทำให้คุณภาพการศึกษานั้นมีการตรวจสอบไปในกระบวนการหรือในเส้นทางที่น่าจะเป็นนะครับและเส้นทางที่เป็นไปได้แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ได้มีการ ได้พูดถึงนะครับในเรื่องของผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ learning outcomes ซึ่งผลลัพธ์การเรียนรู้หรือ learning outcome นั้นจะเป็นผลลัพธ์ซึ่ง อยู่ๆแล้วเราจะนำมาพูดคุยกันก็คงจะเป็นที่ถกเถียงกันต่อไปแต่ในงานนี้ ได้นำมาพูดคุยโดยเป็นประกาศของคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษาว่าด้วยเรื่องรายละเอียดผลลัพธ์การเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผลของการเรียนรู้นั้นจะเป็นอย่างไรเราก็จะปรับนะฮะไปตามระดับการศึกษาเช่นเราจะปรับการเรียนรู้ไปตามระดับการศึกษาของระดับปริญญาตรี นะครับ ปรับไปตามลักษณะของปริญญาโท Master Degree นะครับและก็อีกประการหนึ่งก็แน่นอนที่สุดครับก็เป็นเรื่องของ Doctorate Degree หรือผลลัพธ์ทางด้านการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาหรือผู้ที่เป็นบัณฑิตสำเร็จในระดับปริญญาเอกนั่นแปลว่ามหาวิทยาลัยจะต้องนะฮะมีบทบาทที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สอนไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนหรือไม่ว่าจะเป็นหน่วยสนับสนุนจะต้องมีการขับเคลื่อนให้ผลของการเรียนรู้ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนั้นสัมฤทธิ์ผลตามมาตรฐานอุดมศึกษา สิ่งที่ สำนักงานหรือคณะกรรมการมาตรฐานอุดมศึกษาได้ให้ความสำคัญนั้นนะครับในใน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะมีการให้ความสำคัญทางด้านความรู้ทักษะจริยธรรมและอีกประการหนึ่งครับก็คือเป็นลักษณะบุคคลหรือที่เราพูดกันติดปากว่าเป็นเรื่องของ character ในทั้งสี่ประเด็นที่สำคัญนั้น แต่ละ ระดับการศึกษานะครับตรีโทเอกก็จะมีนัยยะสำคัญ ที่จะเหมือนหรือแตกต่างกันไปบ้างตามระดับหรือตามเลเวลของคุณสมบัติการศึกษา โดยเราจะเริ่มประการแรกนั่นก็คือเรื่องของความรู้ ความรู้หมายถึงอะไรครับความรู้ก็หมายถึงสิ่งที่ บุคคลที่ได้เรียนสะสมมาจากการศึกษาสะสมมาจากประสบการณ์ นอกจากได้เรียนแล้วยังจะต้องเป็นเรื่องที่ เกิดจากการค้นคว้าบวกกับประสบการณ์ ซึ่ง ต้องมาจากหลักสูตร มันเป็นสิ่งจำเป็นครับและสิ่งนั้นจะต้องเพียงพอต่อการนำไปปฏิบัติหรือต่อยอดความรู้ในการประกอบอาชีพ จากการประกอบอาชีพแล้วจะต้องทำให้อาชีพนั้นมีความสุขและดำรงอยู่ได้ในสังคม รวมถึงมีการพัฒนาอาชีพตนเองอย่างยั่งยืน ไม่ใช่ยั่งยืนปกติแต่เป็นความยั่งยืนในยุคดิจิทัล เพราะยุคนี้เป็นยุคใหม่ เราจำเป็นต้องก้าวไกลและก้าวให้ทันยุคของดิจิทัล ทางด้านโครงสร้างความรู้สำหรับแต่ละระดับคุณวุฒิหรือที่พูดง่ายๆก็คือสำหรับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกนั้น อย่างน้อยเราจะต้องทราบว่ามีความรู้จากสาระหรือหลักการ มีความรู้จากทฤษฎี ความรู้จากทฤษฎีและหลักการนั้นจะเป็นความรู้เชิงกระบวนการและเป็นความรู้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต นั่นแปลว่า จะส่งผลถึงความรู้ขั้นที่สองนั่นคือความรู้ที่จะมีความจำเป็นนำไปสู่กระบวนการเชื่อมโยงในการปรับใช้หรือที่เราเรียกว่าประยุกต์ใช้ ที่ภาษาติดปากเราก็คือนำไปแอพพลายในชีวิตประจำวัน การที่ประยุกต์ใช้หรือเชื่อมโยงใช้นั้น จะต้องมีการต่อยอดความรู้นำไปสู่การพัฒนาและการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ในแง่ความรู้ยังบ่งบอกออกว่าเป็นความรู้ที่มาจากการสร้างใหม่ หมายถึงกระบวนการและวิจัยและพัฒนาสิ่งที่ทำให้เกิดผลใหม่ๆอาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ หรือเป็นความคิดหรือเป็นกระบวนการ ทำให้เกิดวิสัยทัศน์และทำให้เกิดนวัตกรรม จะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากความรู้และความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ มีพัฒนาต่อยอด การพัฒนานั้นจะต้องสามารถปรับปรุง ประยุกต์ให้เหมาะสมกับบริบท และให้สามารถใช้ได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของสังคม และตอบสนองความต้องการใหม่ๆของสังคม องค์ความรู้ใหม่เป็นอีกโครงสร้างความรู้หนึ่งที่ทุกระดับชั้นจำเป็นจะต้องมี เพราะองค์ความรู้ใหม่นั้นหมายถึงกระบวนการวิจัยที่ใช้วิธีวิทยาการวิจัย ซึ่งวิธีการวิจัยก็จะมีวิธีการต่างๆ ที่แต่ละระดับได้เรียนรู้ถึงความจำเป็นและความเข้มข้น เพื่อให้ได้ผลผลิตออกมา ผลผลิตก็คือข้อค้นพบจากการวิจัย อันเป็นแนวคิดและเป็นทฤษฎีใหม่ๆ หรือเป็นสาระที่ตกผลึก เกิดความรู้ใหม่ช่วยให้เกิดการส่งเสริมและพัฒนาศาสตร์ในสาขานั้นๆ หรือส่งเสริมให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ และพร้อมที่จะบูรณาการต่อการใช้ประโยชน์ของความรู้นั้น ในระดับแต่ละระดับชั้นหรือแต่ละระดับปริญญา ควรจะต้องมีความรู้ออกมาเป็นผลผลิตทางด้านการเรียนรู้อย่างไร หรือเป็นผลลัพธ์อย่างไร นั่นก็หมายถึงบุคคลที่จบปริญญาตรีจะต้องเป็นบุคคลที่สามารถใช้ความรู้ปฏิบัติ เฉพาะสาขาที่ตนเองเรียนมาได้ตามความถนัด และอีกประการหนึ่งก็คือผู้ที่จบหรือนักศึกษาระดับปริญญาตรีก็ว่าได้ สามารถใช้ความรู้ในการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาเฉพาะสาขาได้ จึงต้องมีการเรียนหรือมีการศึกษาในแง่ของทฤษฎี ให้มีความเข้มแข็งและมั่นคง เพื่อนำไปเป็นเครื่องมือในการประยุกต์ใช้ในอนาคต ในสำหรับปริญญาโทนั้น สามารถบูรณาการความรู้ในสาขาที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนางานวิจัย เพื่อต่อยอด ต่อยอดงานวิจัยโดยเชื่อมโยงความรู้ใหม่และสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ยอมรับ ในขั้นสูงสุดคือระดับปริญญาเอก จะต้องสามารถบูรณาการองค์ความรู้ในสาขาและงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปวิจัยพัฒนาสร้างองค์ความรู้ใหม่นำไปสู่การแก้ไขแบบองค์รวมและเป็นที่ยอมรับ อีกประการหนึ่งก็คือสามารถนำผลวิจัยไปใช้ในบริบทอื่นๆได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริญญาเอกจะเป็นการตกผลึกในสาขาที่ตนเองเรียน ปริญญาโทจะเป็นการวิจัยเพื่อหาคำตอบและปริญญาเอก ปริญญาตรีจะเป็นการเรียนรู้เพื่อนำไปใช้กับชีวิตประจำวัน มาถึงประเด็นที่สอง คือสิ่งที่ว่าด้วยทักษะ ทักษะคือความสามารถที่เกิดจากการเรียนรู้ฝึกฝนปฏิบัติ ให้เกิดความคล่องแคล่วว่องไว และชำนาญการเพื่อการพัฒนาวิชาชีพ หรือพัฒนาตนเอง รวมไปถึงการพัฒนาสังคม เพื่อการดำรงชีวิตในยุคดิจิทัลเหมือนกัน ทักษะนั้นเป็นทักษะที่ต้องมาจากวิชาชีพ หรือมาจากศาสตร์ที่ตนเองเกี่ยวข้อง และลักษณะของทักษะทั่วไป อันประกอบไปด้วยทักษะการเรียนรู้ ทักษะส่วนบุคคล ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาวิชาชีพ และการดำรงชีพอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในการพัฒนาทักษะการทำงานนั้น จะสร้างสรรค์องค์กรสังคม ซึ่งเหมาะสมกับการดำรงชีวิตในยุคดิจิทัล โครงสร้างที่ทำให้แต่ละระดับคุณวุฒิจะต้องมีทักษะนั้นคงจะต้องสอดคล้องกับกรอบแนวความคิดการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และ Top สิบ Skills ของ World Economic Forum เช่น แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ความคิดเชิงวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ การแสดงเหตุผล การเรียนรู้การสื่อสาร การร่วมมือรวมพลังการทำงานอย่างเป็นทีม การสร้างความเป็นเลิศ การเป็นผู้นำ การเป็นผู้ประกอบการ การแก้ไขปัญหาการอยู่ร่วมกัน การอยู่กับผู้อื่น และความสามารถในการทำงานอย่างหลากหลาย ในสิ่งที่เราจะให้เป็นผลลัพธ์ในการเรียนรู้แต่ละมาตรฐานนั้นสำหรับปริญญาตรี นักศึกษาจะต้องมีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการปรับปรุงพัฒนางานในการประกอบอาชีพ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือนักศึกษาต้องมีทักษะทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในการค้นหาข้อมูลและการนำเสนอ นี่คือระดับปริญญาตรี เรียนเพื่อรู้ดูเพื่อเห็น แล้วนำไปเน้นประกอบชีวิตประจำวันสำหรับปริญญาโทต้องสามารถเสนอกรอบความคิดในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ตนเองรู้อย่างสร้างสรรค์ และก็สามารถใช้เครื่องมือในการทำงานวิจัยได้อย่างเหมาะสม อีกข้อหนึ่งก็คือมีทักษะด้านเทคโนโลยี สารสนเทศในการค้นหาข้อมูลและการนำเสนอ แน่นอนที่สุดครับ ถ้าเป็นระดับปริญญาเอกระดับสูงสุด ผู้ที่จบระดับปริญญาเอก รวมทั้งผู้ที่เรียนต้องสามารถเสนอกรอบความคิดในงานที่สร้างสรรค์ได้เหมือนปริญญาโทนะครับ สามารถทำงานวิจัยได้อย่างเหมาะสม คล้ายๆปริญญาโทนะฮะ แต่ประเด็นที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือ ปริญญาเอกนั้นต้องสามารถบูรณาการเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเป็นบทสรุปที่ตกผลึก และมีทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการค้นหาและวิเคราะห์ข้อมูล พร้อมทั้งมีความสามารถในการนำเสนอ ประเด็นที่สามจะเป็นเรื่องของจริยธรรม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งเราจะบอกตลอดเวลาว่า ประเด็นที่หนึ่งกับประเด็นที่สองในเรื่องความรู้และเรื่องทักษะ ทำให้คนเกิดความเก่ง แต่ในสังคมโดยทั่วๆไปนั้น เราต้องการบุคคลที่ เป็นคนดีและเป็นคนเก่งในสังคม การเป็นคนเก่งนั้นสามารถเป็นได้ด้วยการศึกษาเล่าเรียนด้วยการหาความรู้และก็ด้วยการมีทักษะ แต่การที่จะเป็นคนดี แน่นอนที่สุดครับเราต้องมีจริยธรรม ถามว่าจริยธรรมคืออะไร จริยธรรมก็คือเรื่องของพฤติกรรม หรือคือเรื่องของการกระทำ ที่แต่ละบุคคลจะสะท้อนถึงความเป็นผู้มีคุณธรรมหรือมีธรรมะในจิตใจตนเอง นอกจากเป็นคุณธรรม จะต้องมีธรรมะที่ทำให้เกิดคุณประโยชน์ต่อสังคม ควรจะต้องมีศีลธรรม อยู่ในจรรโลงนะครับการสั่งสอนและการบ่มเพาะของแต่ละศาสนาแต่ละพิธีกรรมและแต่ละความเชื่อ บ่งบอกถึงจรรยาบรรณในสาขาในวิชาชีพและในการดำรงชีวิตเพื่อไม่ให้คนอื่นเกิดความเดือดร้อนจากการได้มีความรู้และเกิดจากทักษะที่ส่งผลถึงจริยธรรม จรรยาบรรณ จากจริยธรรม และศีลธรรม จะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและต่อตนเองทั้งต่อหน้าและรับหลัง นั่นหมายถึงจริยธรรมก็คือแนวทางปฏิบัติที่ทำให้คนมีความสุข ซึ่งเราเป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกลไกของสังคม ด้านจริยธรรมสำหรับแต่ละคุณวุฒิ ที่จำเป็นต้องมี คือการกระทำที่เป็นไปตามกฎกติกา มารยาทและข้อตกลง ที่เกิดประโยชน์ในสังคม ไม่ทำให้สังคมเกิดความเดือดร้อน หรือ เรามีความ ประพฤติเรามีลักษณะของการปฏิบัติงานที่ต้องรำลึกเสมอว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดกฎกติกาและสังคม และเราจะไม่ทำให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งละเมิดบุคคลอื่น จนกระทั่งกลายเป็นความผิดทางด้านกฎหมาย ตัวอย่างจริยธรรมก็ได้แก่การกระทำที่มีจริยธรรม อันเป็นที่ยอมรับในสังคม เช่นความซื่อสัตย์สุจริต ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การมีน้ำใจ ความเมตตาโอบอ้อมอารี มีจิตสาธารณะ มีจิตใจที่ดี และรวมไปถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม การกระทำที่ไม่ถูกจริยธรรมต้องหลีกหนี และต้องละเว้น เช่น การคัดลอกผลงานทางวิชาการ สิ่งนี้นับว่าเป็นสิ่งที่ ต้องห่างหายไปจากสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมวิชาการ เพราะผลงานทางวิชาการเป็นผลงานที่ต้องผลิตออกมาจากความรู้ที่ตกผลึกกลายเป็นสิ่งที่ได้ยอมรับและกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ทางด้านความรู้ใหม่ๆ นอกจากนั้นการกระทำผิดที่เรียกว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น หรือละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ต้องละเว้น นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการลักขโมย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่จับต้องได้ หรือไม่ว่าจะเป็นวิธีคิด หรือกระบวนการสรุป การทุจริตในการสอบ นะครับ การฉ้อโกง การ ไม่ทำตามคำมั่นสัญญา หรือการโฆษณาสรรพคุณของสินค้า หรือคุณสมบัติที่เกินตามความเป็นจริง การกระทำเหล่านี้จะเป็นการกระทำที่เรียกว่าผิดจรรยาบรรณ แม้กระทั่งการกระทำที่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องอย่างไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้จะ บันทึกไว้ในคำว่าจริยธรรมสำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิ ที่พึงหลีกเลี่ยงทุกระดับ สิ่งที่ทางคณะกรรมการมาตรฐานอุดมศึกษา ได้กำหนดว่าเป็น ผลลัพธ์การเรียนรู้ทางด้านจริยธรรมนั้น จะเป็นสิ่งที่น่าสังเกตได้เด่นชัดก็คือ ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ผู้หรือผู้ที่จบการศึกษาแล้วจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องกระทำตามกฎระเบียบของสังคมด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และ นักศึกษาต้องประพฤติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ หรือปฏิบัติวิชาชีพ โดยการยึดมั่นด้วยคุณธรรมและจริยธรรม นั่นหมายถึง ถ้าเราออกไปปฏิบัติงานในสาขาอาชีพ เราจำเป็นต้องยึดมั่นและยึดถือในกฎกติกามารยาทของอาชีพนั้นๆ สิ่งที่เราจะเห็นว่า ประกาศคณะกรรมการได้ออกมานั้น เรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ทุกระดับขั้นระดับคุณวุฒิเหมือนกันทุกประการ นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะอยู่ในระดับการศึกษาแบบใด มาถึงประการสุดท้ายก็คือลักษณะของบุคคล หรือที่เราเรียกว่า character ซึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็นหนึ่งเดียวของบุคคลนั้น หรือจะเป็นอัตลักษณ์ของบุคคลนั้น และลักษณะบุคคลหรืออัตลักษณ์ของบุคคลนั้นจะต้องสอดคล้องกับสาขาวิชา และสาขาวิชาแต่ละสถานที่แต่ละสถาบันก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะเราจะมีการกำหนดลักษณะบุคคลของแต่ละสาขา แต่ละคณะ แต่ละมหาวิทยาลัย ให้สอดคล้องกับ ลักษณะบุคคลอันพึงประสงค์ของแต่ละมหาวิทยาลัยนั่นเอง และลักษณะบุคคลอันพึงประสงค์แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะไปสอดคล้องกับลักษณะบัณฑิตของประเทศไทย ในกระบวนการนี้ลักษณะบุคคลก็หมายถึง ลักษณะบุคลิกภาพหรือลักษณะนิสัย รวมทั้งค่านิยมที่สะท้อนถึงลักษณะเฉพาะจากศาสตร์ที่ศึกษาจากวิชาชีพที่ประกอบและจากสถาบัน โดยพัฒนาทางการเรียนรู้และฝึกประสบการณ์จากหลักสูตรให้มีความเหมาะสมกับระดับมาตรฐานตามคุณวุฒิในระดับอุดมศึกษา ในด้านโครงสร้างของ ลักษณะและบุคคล แต่ละระดับคุณวุฒินั้น เราก็สามารถ แจกแจงเป็นสองระดับได้ว่าลักษณะอันที่หนึ่งคือลักษณะบุคคลทั่วไปหรือเป็นลักษณะของบุคลิกภาพลักษณะของบุคคลที่แต่ละคนแต่ละเพศแต่ละวัยแต่ละสถาบัน แต่ละลักษณะ จะแตกต่างกันออกไป อาจจะสืบเนื่องมาจาก ชาติพันธุ์อาจจะสืบเนื่องมาจากแหล่งกำเนิด เพศวัยสังคมความสนใจ นั่นคือลักษณะของบุคคลหรือที่เราเรียกว่าบุคลิกโดยทั่วๆไป แต่อีกประการหนึ่งก็คือลักษณะบุคคลตามวิชาชีพหรือ ต่างศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกัน เราก็จะเห็นได้ว่าบุคคลที่มี อาชีพหรือศึกษาศาสตร์ที่แตกต่างกัน ก็จะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันออกไป ลักษณะบุคคลที่พึงปรารถนาและนับว่าเป็น ลักษณะที่เป็นรายละเอียดผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่มาตรฐานคุณวุฒิอุดมศึกษาได้กำหนดไว้ ลักษณะของบุคคลระดับปริญญาตรี นักศึกษาหรือผู้ที่จบปริญญาตรี จะต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจและ สิ่งนั้นต้องรับผิดชอบต่อสังคม ก่อนที่จะรับผิดชอบต่อสังคม ต้องมีวินัยในตัวเองโดยการรับผิดชอบต่อตนเองและรับผิดชอบต่อสังคม อีกประการหนึ่งก็คือนักศึกษามีความเป็นผู้นำ มีภาวะการเป็นผู้นำทั้งโลกปัจจุบันโลกอนาคตโลกดิจิตอลและโลกของการเปลี่ยนแปลง เมื่อมีภาวะในการเป็นผู้นำแล้วต้องกล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่โลกการศึกษาปัจจุบันให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าโลกของการประกอบอาชีพอันสอดคล้องกับลักษณะบุคคลได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามโอกาสและตามบริบทของสังคม อีกประการหนึ่งสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีก็คือ นักศึกษาจะต้องเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อันเกิดจากพื้นฐานของความคิด อันเกิดจากการเรียนรู้และเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ในห้องเรียน ลักษณะบุคคลที่พึงประสงค์จากบุคคลที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนั้น ทางคณะกรรมการมาตรฐานได้กำหนดไว้เหมือนกัน นั่นก็คือมีความมุ่งมั่นตั้งใจรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะฮะและมีความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจ และก็มีความคิดสร้างสรรค์ สิ่งนี้แหละครับที่จะบอกว่าแล้วสิ่งที่จะเป็นลักษณะบุคคล มันควรจะเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งสามระดับมาตรฐาน สามระดับการศึกษาที่คณะกรรมการกำหนดมาตรฐานอยากจะให้มีอยากจะให้เป็นและอยากให้สังคมได้เห็นและสัมผัส ลักษณะตัวอย่างบุคคลก็ได้แก่ บุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ เป็นมิตร มีเสน่ห์ ในอนาคตคำว่ามีเสน่ห์ก็สามารถต่อยอดไปถึงบารมี นอกจากนั้นเนี่ยลักษณะบุคคลทุกระดับควรจะเป็นผู้ที่มีนิสัยใฝ่เรียนรู้ปริญญาตรีพร้อมที่จะเรียนรู้นอกห้องเรียนหลังจากจบการศึกษาแล้ว ปรากฏว่าสิ่งที่เรียนรู้นอกห้องเรียน อาจจะยังไม่ตกผลึก หรืออาจจะยังไม่สามารถสรุปเป็นบทเรียนได้ดีนัก เพราะว่าประกอบไปด้วยประสบการณ์ อาจจะไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่ถือเป็นขั้นมาสเตอร์ หรือสามารถกลับมาเป็นนายตัวเองได้ เมื่อเรียนปริญญาโทแล้วอาจจะได้เพียงพิสูจน์ถูกผิดหรือเอาทฤษฎีมาอ้างอิง ก็จะศึกษาหรือเรียนต่อใฝ่รู้ไปจนถึงปริญญาเอก ที่สามารถค้นพบและมีวิธีคิดที่แตกต่างจากปริญญาตรีและปริญญาโท สิ่งที่เป็นลักษณะบุคคลของบุคคลที่ศึกษาปริญญาเอก ก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีวิธีคิด มีกรอบความคิดนะมีแนวคิดแบบใหม่ๆ สิ่งที่เราได้เกิดจากการใฝ่การเรียนรู้และกล้าแสดงออกนั้น จะมีผลต่อการตัดสินใจของเราเอง ในกระบวนการตัดสินใจของเราจะส่งผลถึงการอยู่ในสังคม และเมื่อเราเป็นคนที่อยู่ในสังคม เป็นมนุษย์เราจะมีความเมตตากรุณา เมื่อมีเรามีความเมตตากรุณาจะส่งผลถึงการรักการทำงานที่เป็นทีม เพราะวันนี้เราไม่สามารถอยู่ในโลกแบบเดี่ยวๆหรือคนเดียวได้ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่กับบุคคลอื่นแบบเป็นทีมและต้องมีการพึ่งพาอาศัยกัน ในการพึ่งพาอาศัยกันนะครับ จึงต้องมีการแสดงออกด้วยความรักความเมตตาความกรุณา ในประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆคนได้เป็นและได้มีบุคลิกภาพนั่นคือเป็นคนช่างสังเกต เพราะการสังเกตจะทำให้เราได้นำสิ่งอย่างสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมาพิจารณาแล้วตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะการสังเกตแล้วผ่านกระบวนการเรียนรู้ จะทำให้เราเป็นคนมีความคิดอย่างวิจารณญาณ เป็นคนที่มีเหตุผล รู้ว่าอะไรคือเหตุ และท้ายสุดอะไรคือผล มีค่านิยม ซึ่งค่านิยมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อเกิดค่านิยมในการทำงาน เราสามารถอยู่กับสังคมอื่นได้ ค่านิยมก็จะส่งผลถึงวัฒนธรรมองค์กร เช่นเรามีค่านิยมทางด้านการทำงานเป็นทีม วัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดการรวมตัวกัน จะเกิดการจับมือกันและประสานงานกันเพื่อขับเคลื่อนงานให้ประสบผลสำเร็จ เรายังมีเรื่องของการยึดมั่นในอุดมการณ์ที่ถูกต้องโดยไม่เข้าข้างพรรคพวกและโดยไม่คิดตนเองเป็นหลัก สังคมปัจจุบันต้องการสังคมที่ให้ทุกคนเห็นพ้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อม หรือมีความพอเพียงในชีวิตความเป็นอยู่ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยุคใหม่ของสังคมมนุษย์ก็คือ ต้องยึดมั่นในการสร้างและความเป็นอยู่ที่เท่าเทียมกันในสังคม มีความรับผิดชอบต่อสังคม ยอมรับความแตกต่างในสังคม ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างทางด้านเพศ ทางด้านวัย ทางด้านเชื้อชาติ ทางด้านเผ่าพันธุ์ ทางด้านความเป็นอยู่ ทางด้านศาสนา ทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านสังคม และอีกประการหนึ่งก็คือเราจะต้องใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล นอกจากนั้นเนี่ยยังมีตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ก่อนที่จะบอกทุกๆคนว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สำคัญ แน่นอนครับ เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกระดับมีคุณสมบัติที่พอเพียง ตัวอย่างเพิ่มเติมคือความรับผิดชอบ ความอดทนในการทำงานนะครับ แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีมีการสื่อสารคิดอย่างเป็นระบบ เชื่อมั่นในตนเอง มีสุนทรียภาพ มีศิลปะ มีจินตนาการ มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ รักการแสดง เป็นนักการจัดการ และมีความคิดที่เริ่มต่างๆ นอกจากนั้นจะต้องรู้จักการแสดงความคิดเห็นที่อยู่ด้วยกัน รู้ด้วยกัน รู้จักดิจิตอลหรือที่เราเรียกว่า Digital Literacy เช่นการรู้เทคโนโลยีการรู้สารสนเทศ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นการรู้เพื่อจะสร้างกระบวนการสื่อสารและการอยู่กันในสังคมอย่างมีความสุข และนี่แหละครับคือ สี่ ประเด็นนะครับที่คณะกรรมการมาตรฐานอุดมศึกษาได้แจกแจงออกมาเป็นรายละเอียดผลลัพธ์การเรียนรู้ตามมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สี่ ประเด็นอันได้แก่ความรู้ทักษะจริยธรรมและลักษณะส่วนบุคคลนั้น จะเป็นผลที่ดีเกิดกับนักศึกษานั่นแปลว่า นักศึกษาจะมีความพร้อมในการเรียนและหลังรับปริญญาบัตร ในขณะที่เรียนถ้ามีความพร้อมอัตราการคงอยู่ก็จะสูงขึ้นและคงตัว ผลออกมาก็คือเราสามารถสำเร็จการศึกษา และสำเร็จเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ในขณะที่เรียนอยู่นักศึกษาทุกคนมีความพึงพอใจต่อหลักสูตร และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราสามารถแก้ไขปัญหานั้นและกลายเป็นบัณฑิตที่ดีของสังคม และด้วยเหตุนี้ครับ การประกันคุณภาพ จึงต้องให้ความสำคัญ ในเรื่องของ การเรียนรู้และผลลัพธ์ของการเรียนรู้ และสำหรับวันนี้รายละเอียดและเนื้อหาสาระ ในการนำเสนอนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานการประกันคุณภาพการศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต ที่ได้มีโอกาสเชิญผมมา แบ่งปันเนื้อหาสาระอันเป็นสิ่งที่สำคัญของสังคมการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ ขอบคุณและสวัสดีครับ